สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับบรรยากาศ เริ่มร้อนแล้วครับ ร้อนแล้ว อากาศร้อนแล้ว ตอนนี้ก็ 8 โมงเช้า ประมาณ 20 กว่านาที แต่ว่าอากาศร้อนมาก เริ่มร้อนแล้ว เบิ่ง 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 ไป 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 มา มา เข้ามา อยู่ข้างนอกบ่ดีดอก ก็ เอาไปให้ซุมนี่ก่อน มีไผอยากได้บ่ แจก แจกฟรี ออกค่าส่งเอง พูดแล้ว โอ้ย ก็ลุบเลยเว้ย แต่สิให้ผู้อื่นก็เสียดาย เลี้ยงอยู่นี่ละ สงสัยสิอิ่มละ เหนียงส่ำกำปั้นแต่ละตัว กินมาแต่ไส หึ กินมาแต่ไส พูดมันแต่ มึงเหนียงแต่ละส่ำกำปั้น มึงไปกินมาแต่ไส ฮะ เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ โอ้ย เพิ่นติละเขาย่ำเพิ่นเจ็บขาหรอก นั่น กูว่าแล้ว อย่าไปย่ำมัน มันกินไปหยัง กินนำกันนี่ อากาศก็เริ่มร้อนนะ บ่เริ่มร้อนแล้ว ร้อนแล้วล่ะ ไอ้คนก็สิไปหาข้าวกินคือกันละบาดนี้ หิวข้าวแล้ว วานบ่ได้กินข้าว บ่มีแนวกิน อย่าไปไล่มัน ไล่กันดีแท้ๆ